รู้อยู่ รูปแบบของอาจารย์ที่พูดในวันนี้ก็คือธรรมะอยู่ในทุกสิ่ง ทุกสิ่งเป็นธรรมะ แต่ปัญญาของเรานั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปแยกแยะได้เพราะเราไม่สงบ ความไม่สงบนั้นเพราะเราไม่รู้ ว่าความสงบเป็นเช่นไร เราไม่เคยประสบพบเห็น เรามีแต่การทำทานรักษาศีล เจริญเมตตา การควบคุมจิตใจของเราด้วย สติของเรานั้น สติ ควบคุมจิตนั้นจิตมันเป็นของสิ่งที่รวดเร็วส่วนมากมันจะดึงเอาอดีต มาคิดใหม่ นะ ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานเรียกว่าเอาแกงหม้อเก่า แกงหม้อเก่า มาอุ่นกินใหม่ ถ้าเป็นอาหารเนี่ย พวก คนภูเก็ตอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง นะ คืออารมณ์ของเราในวันที่ผ่านไปแล้วนะ มันเป็นอารมณ์ที่มันผ่านไปแล้วเหมือนกับ อาหารที่มันค้างคืนนั่นแหละ แต่เรามาคิดใหม่ นะ มันก็เลยเป็นของใหม่ แท้ที่จริง โลภโกรธหลงพวกนี้ มันติดตามตัวเรามาตั้งแต่วันเกิดนู่นนะ ตอนเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเฒ่าเป็นแก่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ คือความจำของเรานั่นแหละ แต่ที่นี้เวลาการที่เราประพฤติปฏิบัตินั้น ไอ้ความคิดอย่างนั้นนะ มันเกิดขึ้นเราก็เอาพุทโธเข้าไปแทนที่มัน อย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นท่านสอนให้พวกเราเนี่ย อารมณ์เก่ามันก็เกิดขึ้น เราก็พุทโธเข้าไป ขนาบมันไว้ขนาบมันไว้ จนเกิดความ เคยชินเกิดความเคยชิน เพราะโดยธรรมชาติของจิตหรือความคิดของเรานั้นมันรับได้ทีละอารมณ์ แต่ที่มันเป็น หลายๆเรื่องหลายราวเพราะความเร็วของมัน เหมือนกับเราดู รถไฟ เราอยู่ตรงสถานีรถไฟวิ่งผ่านหน้าเรานี่ปึ๊ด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 เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นได้ แต่ความคิดของเรานั้นเราไม่สามารถเห็นได้ แถมมีหนำซ้ำเรายังคิดว่าความคิดนั้นเป็นเราอีกด้วย นี่แหละ สิ่งที่เราต้องมาฝึกมาหัดขัดเกลาจิตใจของเรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ท่านต้องปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของท่านซะก่อน นะ ที่เราเห็นนี่ที่เราได้กราบไหว้บูชานี่หลวงปู่ครูบาอาจารย์นี่คือผู้ที่รอดมาแล้ว นะ ถ้าผู้ที่ยังไม่รอดตายซะในดงในป่าเป็นไข้มาลาเรีย เสือกัด ช้างเหยียบงูจงอางฉกพวกนี้ ไม่นับ อย่างที่เราเห็นประวัติของครูบาอาจารย์ ฉะนั้นในโอกาสใดก็ตามที่เราได้มีโอกาส ได้เข้าไปกราบนมัสการ สิ่งยิ่งใหญ่จริงๆก็คือจิต จิตตภาวนา การอบรมทำสมาธิของเราเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ในที่ใดก็ตามอยู่ภูเก็ตก็ตาม อีสานก็ตาม ภาคเหนือก็ตาม เราก็มีจิต ถ้าเรารู้จักว่า หลักในการปฏิบัติก็คือสามารถที่จะควบคุมจิตได้ ฝึกหัดขัดเกลาจิตใจของเรา ตั้งแต่หลับตาจนลืมตา นะ หลับตาคืออะไรหลับตาคือเวลานอน ลืมตาคือเวลาตื่น ให้เรามีคำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ ระลึกรู้อยู่ในใจของเรา หลายเดือนหลายปีนะเกิดความเคยชินทั้งต้องแข่งขันกับความอยาก และความไม่อยาก ความชอบใจและไม่ชอบใจ ล้วนแล้วแต่เกิดในภาวะจิตของเราทั้งนั้นแหละ อย่างเรามาอยู่บ้านยัง ก็เกิดความวุ่นวาย ขั้นมาทำบุญทานการกุศลได้เห็นบรรยากาศป่าเขาลำเนาไพร ก็เกิดความสงบระงับขึ้นมาชั่วครั้งชั่วคราว ก็ยังดี นะ เพราะความคิดของเรานั้นเหมือนกับจอกแหนที่มันปิดหน้าน้ำนี่ นะจอกแหนที่มันปิดหน้าน้ำนี่ ทุกบ้างสุขบ้าง นะ แล้ว เขาละคนปนกันไปอันนี้คือ ปุถุชน ย่อมเป็นอย่างนั้น แต่เมื่อเรายังมีโอกาสของเราได้มา เห็นนะ ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระสงฆ์องค์เจ้าที่เป็นปฏิบัติดีสายตรง นะ นำพาพวกเราปฏิบัติเนี่ย จึงเป็นโอกาส เมื่อท่านนำพาให้ประพฤติปฏิบัติอย่างในขณะนี้แหละ นะ ใจของเราจะปลื้มปิติยินดีปราโมทย์ใสขึ้นมา นั่นก็คือการที่เราสามารถที่จะแหวก จอกแหนออกได้ ก็มองเห็นน้ำใส คือความคิดของเรา ในขณะนี้ สิ่งเหล่านี้แหละที่เราต้องการ เรามาวัดทำไม นะ เราบูชาทำไม การให้ทาน อาหารข้าวน้ำโภชนาอาหารเหล่านั้น มันก็เป็นเพียง ความ พอใจปิติ นิดๆเดียว เหมือนกับการขึ้นบันไดมาเนี่ย นะ แต่ถ้าเราทำสมาธิแล้วเราได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์พูด แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติที่บ้านของเรา สามารถที่จะเข้าไปถึงความสงบระงับได้โดยการที่เราต้องผ่าน อุปสรรคคือการกวาดจอกแหนออกจากหน้าน้ำ แท้ที่จริงใจของเรานั้นใส แต่จอกแหนที่มันปิดหน้าน้ำนะ ก็คืออารมณ์ว้าวุ่นขุ่นมัวนะใกล้บ้างไกลบ้าง ในครอบครัวผัวเมีย ในสถานที่ที่อยู่ต่างประเทศจากมานะ ในประเทศของเรา เหล่านี้ วนรอบตัวเราอยู่ นะ ฉะนั้นวิธีที่เราประพฤติปฏิบัตินี้เพื่ออะไร เพื่อจะกวาดจอกแหนที่เป็นอารมณ์ว้าวุ่นขุ่นมัวเหล่านั้นออก แล้วจะเห็นน้ำใสคือความสงบ สงบมีหลายอย่าง ขั้นต้นขั้นกลางขั้นละเอียด นะ มินิมินิสงบ ก็คือ เราลืมว่า บ้านเราเป็นยังไง จังหวัดเป็นยังไง โรคโควิดเป็นยังไง ลืมไปชั่วขณะ นิดเดียว อันนั้นแหละคือมินิ อันนั้นคือการเริ่มต้นละ เป็นการสตาร์ทบุญกุศลของเรา ออกจากที่แล้ว ถ้าเป็นเรือก็ออกจากฝั่งแล้ว แต่เราทำติดต่อไปไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่เคยได้ยินได้ฟัง ในเรื่องการทำจิตตภาวนา ได้ยินแต่ชื่อเฉยๆ ฉะนั้นอาจารย์ไปต่างประเทศเนี่ย หลายๆคนถามว่า ต่างประเทศเป็นเช่นไร นะ อาจารย์บอกว่าความดี ของ คนในต่างประเทศก็มีแต่ความไม่ดีก็มี ชาวไทยของเราก็มีทั้งความดีและความไม่ดีอยู่ด้วยกัน เพราะธรรมชาติสิ่งเหล่านี้ที่มีโลกนี้มีสองอย่างที่มันคู่กัน นะ ดีไม่ดี ผู้หญิงผู้ชาย ดีใจเสียใจเหล่านี้มีอยู่ทั่วไป และแต่เราจะดูด้านใน ความดีของคนไทยก็คือชอบทำทานโดเนทนะ ไม่ว่าประเทศใดก็ตาม จะชอบทำบุญทานการกุศลทุกประเทศเลย นะแต่ไม่ค่อยทำภาวนาในต่างประเทศนะไม่ค่อยทำสมาธิภาวนากัน ชอบทำบุญ แต่พวกฝรั่งต่างประเทศนี่ ชอบทำสมาธิแต่ไม่โดเนทคือไม่ทำทานเห็นไหมดีคนละอย่าง ที่อาจารย์ไปต่างประเทศก็คือต้องการสอนให้เขารู้จักว่าเอาสองอย่างนั้นมารวมกัน นะ เนี่ย ฉะนั้นพุทธศาสนาของเราจึงเป็นศาสนาที่ดีงามและก็เป็นสิ่งที่สอนให้พวกเรานั้นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน นะโอบอ้อมอารีกัน นี่แหละคือความงามของพุทธศาสนาของเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรนะไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนยังไงเศรษฐีผู้ดีไพร่ ยาจกเข็นใจ ก็มีความเสมอภาคเหมือนกัน นี่คือธรรมะที่มันเป็นสากลอินเตอร์ แต่พวกเรานั้นมาแยกแยะกันต่างหาก มนุษย์ มาแยกแยะกัน มึงรวยกูจน กูจนมึงรวย กูดีมึงเลว ปัญหาร้อยแปดพันประการที่มันเกิดขึ้นนี่เพราะมีมึงกับกู ถ้าอาจารย์พูดผิดแย้งได้นะ แย้งได้เลย เดือดร้อนวุ่นวายขึ้นมาเนี่ยเพราะมึงกับกู ผัวกับผัวมึงเมียก็เมียกู ผัวกูเมียกูเห็นไหม วุ่นวิวุ่นวายไหมโยม แล้วก็ลูกมึงลูกกูเนี่ย ฉะนั้นการทำสมาธิจิตตภาวนานี่เพื่อคลายออก หายหลง ตัวตนที่เราเรียกว่ากูนี่ หาความเป็นกูในเราสิ อย่างเราพูดกันว่าเราคือ นางสุมาลีอย่างเงี้ย อันนี้โลกเขาเรียกกันนะสมมุติ แต่นางสุมาลีนั้น ตรงไหนคือนางสุมาลี นี่แหละนั่งอยู่นี่ไงตัวนี่ไงเนี่ยเราก็พูดกันอย่างนั้นติดปากมาโดยตลอด แต่ถ้าลึกลงไปคือ ถ้าดึงผมของเราออกจากหนังศีรษะเนี่ยเหมือนกับเราไปที่ร้านเสริมสวยนะ แล้วเห็นผมปลอมที่เขาใส่นะเห็นไหม พอใส่ในหัวเราก็ว่า เป็นนางสุมาลีถ้าดึงออกผมในหัวเราผมปลอมมันดึงออกไป ความเป็นสุมาลีมันอยู่ที่ผมปลอมนั่นหรือว่าผมจริงอยู่นี่นี่ ขน ขนนั่นเหรอ ทั่วร่างกายเนี่ย มันเป็นนางสุมาลี เล็บเล็บก็เล็บปลอมทำเอาในร้านเสริมสวยนะ เห็นไหมมันสมมุติ ซ้อนสมมุติสองชั้นละ ฟันก็โยกฟันก็คอน นะเห็นไหม หนังสรุปรวมไปแล้วก็คือร่างกายของเราสกลกายอันนี้ มันไม่ได้พูดเลยว่ามันเป็นนางสุมาลี ถ้าเราซอยออกร่างกายของเรานี่เหมือนกับเราแยกชิ้นส่วนเป็ดไก่ออกในตลาดนะ อันนี้เป็นตับอันนี้เป็นปอดอันนี้เป็นหนังเป็นเอ็นเป็นกระดูกกองไว้เหมือนกับเขาขายเนื้อหมูในตลาดนะเห็นไหม เรามองออกไหมว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ มองไม่ออกเนี่ย เห็นไหมล่ะ ซึ่งอาจารย์พูดไว้ใน YouTube นะ การพิจารณาร่างกายนะม้างกายออกเหมือนกับเราเห็นตึกที่เกิดขึ้นใน เกาะภูเก็ตนี่แหละมันเป็นชิ้นเป็นส่วนอยู่ ปัญญาที่เราจะต้องเรียนรู้ จากการที่เราทำสมาธิจิตตภาวนานี่ก็คือต้องการให้มันเกิดพลังก่อน อย่างสมาธิภาวนาพุทโธนี่ที่ว่าน่ะไม่ใช่ว่าทำวันสองวันนะ ทำเป็นปี2 ปี3 ปี4 ปี จนเกิดความสงบนิ่งสงบระงับได้ นะเริ่มขึ้นจาก เราเห็นน้ำใส หน้าน้ำ จอกแหนมันเปิดออก เราเห็นสิ่งเหล่านั้นแล้วก็เกิด บ่มเพาะกำลังอันนั้น ทำให้มากเจริญให้ยิ่ง จนมีกำลังอันนั้นแล้วก็มาเปิดเผยคือร่างกายของเราซึ่งว่า มันกูก่อน ตัวกู ของของกู ผัวกูเมียกูประเทศชาติซ้อนกันขึ้นไป แล้วเราก็หลงทีนี้ อุปมาอุปไมยเหมือนกับเราแต่งหน้าของเราเนี่ยนะ ขั้นต้นต้องรองพื้นซะก่อนใส่อายแชโดว์เข้าไปใส่อะไรใส่อะไรพอกหนาเตอะเลย อันนั้นคือการที่เราแต่งหน้า แต่กิเลสมันแต่ง เราเนี่ย เราไม่รู้ตัวเลย นะ แต่สิ่งที่เรามาประพฤติปฏิบัติกันเพื่ออะไรเพื่อคลี่คลายสิ่งเหล่านี้ออก มาแยกแยะต้องสงบก่อนถึงจะไปดูว่าไอ้ที่เราหลงตัวเราเนี่ยมันคืออะไร เราสร้าง ความหลงขึ้นมา แล้วเราก็ภูมิใจในความ หลงอันนั้น เพราะมันพื้นฐานจริงๆเนี่ยมันไม่มี เราเนี่ยใช่ไหม ถ้าเราอยากจะเห็นว่าคำพูดอาจารย์นี้เป็นสิ่งจริงไหม พิสูจน์ได้นะ ถ้าอยู่หน้ากระจกนะเมื่อใดก็ตามที่เราเสริมสวยนะ แต่งหน้าของเราเนี่ยเขียนคิ้วทาปากนะ มองดูรูปเงาในตัวเองนะ ลองบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เราดิ มันจะตกใจนะ ลองคิดว่ารูปในกระจกนะไม่ใช่ของเรา นะมันจะตกใจทันทีเลยใจมันจะหายวาบเลย นะ ก็ไม่ยอมก็ผลักไสตัวเองออกมาอีก ก็หนีไปจากกระจกซะ นี่แหละโลก มันบังธรรม นะแต่ทั้งที่มันอยู่ด้วยกัน ฉะนั้นตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกว่า ให้เราปฏิบัติเข้าไปถึงความจริงให้มันคลี่คลายออก คลี่คลายออกจนเราไม่กลัว นะไม่กลัวตัวเราเอง แล้วเรารังเกียจนะต่อไป รังเกียจตัวเองคือความไม่อยากแก่ไม่อยากเฒ่า ครั้นเมื่อใดก็ตามที่ส่องกระจกดูแล้ว เห็นใบหน้าตัวเองชราค่ำค่านะตีนกาก็เกิดขึ้นไม่พอใจ ก็หายาอะไรมาปรุงมาแต่งขึ้นมาเนี่ยใจก็ ทรุดลงทรุดลง ฉะนั้นเราจึงจมปักอยู่ใน อารมณ์เหล่านี้นะ ซึ่งท่านผู้รู้ทั้งหลายมีพระศาสดาเป็นต้นมองย้อนกลับมาดูชีวิต สรรพสัตว์คือมนุษย์ทั้งหลายนี่ ท่านจึงได้ละอา นะ มองเห็นพวกเราเหมือนกับควายแมบขี้ตมนี่ รู้จักบอกควายแมบขี้ตม เพราะควายมันเข้าใจว่ามันขี้ตมนั้นมันเย็น ควายนอนปักนะโยมถ้าเป็นภาษาไทยภาษากลางนะ ควายมันนอนขี้โคลนนะ มันไม่สนใจหรอกนะว่ามันจะสวยมันจะงามนะแต่มันเย็น แล้วเหลือบยุงไรลิ้นทั้งหลายทั้งปวงไม่ไต่ตอมมัน แต่มนุษย์ผู้เป็นเจ้าของควายดิ นะ มึงทำไมชอบของสกปรกแท้ขอบสกปรกแท้ ก็พามันไปอาบน้ำในห้วยในหนองในคลองในบึง เอาน้ำสาดใส่มันแล้วก็ลูบหลังลูบไหล่มัน แต่ควายมันไม่ชอบเลย มันสะอาดเกินไปเพราะอะไร เพราะขี้โคลนนั้นจะเป็นเกราะป้องกันแมลง นะมีเหยียบลุงยุงลิ้นไรทั้งหลายทั้งปวงนั้น มันเท่ากับมันใส่เสื้อ มันสบายนะ แต่มนุษย์ผู้เป็นเจ้าของควายเนี่ยมันไม่สวย ก็เอาน้ำไปล้างมันให้มันสะอาด มันก็เอาหางแกว่งเอาหูกระพับอยู่นั่นน่ะ นี่ เช่นเดียวกันกับพวกเราที่เป็นมนุษย์นะ ก็ยินดีแบบนั้นแหละ ยินดีพอใจยินดีพอใจในลูกในหลานในความวุ่นวิวุ่นวาย ล้วนแล้วแต่เราเป็นคนหามาให้กับตัวเราเองทั้งนั้นไม่มีสิ่งใดหรอกที่จะมาดลบันดาล ให้เราเกิดความทุกข์ยากลำบากกายใจ บางคนก็บอกท่าน อาจารย์พูด เวอร์เกินไปไม่เวอร์โยม ผัวนี่ใครเป็นคนหามาให้เรา เราชอบใจใช่ไหม บ้านนี่ ราคาหลายล้านนี่ เราเป็นคนหาใช่ไหม เงินเราเป็นคนหาใช่ไหม ลูกนี่ที่มันเกิดจากเรานี่ เราก็สร้างมันขึ้นมา รถลาม้าใช้เหล่านี้ เราหาทั้งนั้นเลย แล้วเราก็จมในมันนี่โอ้ยบ่สบายสุขแท้ทุกข์แท้ ทำยังไงมันถึงจะมีความสุขเนี่ย เอา เราเป็นคนหามาใส่เรา เหมือนกับเสื้อผ้าเพชรนิลจินดา สร้อยแก้วแหวนเงินทองนี่เรามาใส่ในตัวเราเลยเราเข้าใจว่ามันสวยมันงาม มัน หลอกตัวเองนะเวลามันหาเงิน ใช้หนี้ธนาคารนะครบเดือนมา เนี่ย ปวดประสาทแล้ว หน้า เหี่ยว หน้าหุบแล้วเนี่ย เห็นไหมความจริงกับ ความหลอกลวงนะ อยู่อย่างนั้นแหละพวกเรานะ ฉะนั้นสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารของการที่เราได้มาประสบพบเห็นครูบาอาจารย์ตลอดถึงไปวัด มาวัดมาวาเนี่ยทำทานการกุศลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก็เพื่อจะให้ใจนั้นเย็นสบายลงบ้าง คำดาวลงบ้าง นะ ความเล่าร้อนผ่อนลง ความรวดเร็วของ รถที่เราวิ่งนะ180อย่างนี้ ผ่อนลงเหลือ120ผ่อนลงเหลือ90เห็นไหม นี่แหละประโยชน์ไม่ใช่ว่าเรามาทำบุญแล้วเกิด ถูกหวยรวยเบอร์ มั่งมีสีสุขไม่ใช่เลย อันนั้นถูกกิเลสหลอกซ้ำเข้าไปอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า หนาเตอะขึ้นมานะ อันนี้แหละ ประโยชน์ที่จะทำให้เราเกิดประโยชน์จริงๆในการที่มาวัดหาครูบาอาจารย์ ก็เพื่อที่จะให้มันจิตใจของเรานั้น เย็นเยือกลงบ้างนิดๆหน่อยๆนะ เพราะเราอยู่กับความเร่าร้อนแล้วอย่างนี้เป็นต้น นะ ฉะนั้นให้เข้าใจว่าเรามาวัดเพื่ออะไร นะ เพื่อมาฝึกจิตฝึกใจของเรา เราจะไปหวังว่า ความดีงามมันจะเกิดจากครูบาอาจารย์ ใช่แต่ไม่ใช่ อย่างตัวอาจารย์เองนี่ จะสอนให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย <coughs> พึ่งพาตัวเราเองได้ พอเรามีความสงบระงับเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราเอง เราก็จะมีปัญญาแยกแยะว่าอันนี้ร้อนอันนี้เย็น อันนี้ไม่ควรจะเข้าไปใกล้เหมือนกับเรานั่งใกล้ไฟเนี่ย ถ้ามันใกล้เกินไปมันก็ร้อนใช่ไหมล่ะ ถ้าเราถอนออกมาเนี่ยมันก็ เย็น อยู่ขนาดไหนมันพอดีล่ะ ถ้าเราหนาว อันนี้คือปัญญา นะ ปัญญา ที่เราจะต้องรู้ด้วยตัวเราเอง นี่แหละ คือความสวยงาม ของพุทธศาสนิกชนของเรานะ เพราะว่าหน้าที่ของเราอย่างอาจารย์พูดในหลายๆที่อาจารย์บอกว่าพวกเรานั้น เป็นหนึ่งในบริษัท พุทธองค์นั้นได้มอบให้เรานั้นเป็นบริษัท พุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเห็นไหมพวกเรานั้น เป็นหุ้นส่วนกัน เป็นบริษัท พุทธบริษัท นะคือการทำงานร่วมกัน ญาติโยมมีหน้าที่ ให้ความสะดวกถวายข้าวน้ำโภชนาอาหาร พระภิกษุสงฆ์พระภิกษุสงฆ์ไม่มีหน้าที่การงานไม่มีงานดำงานเดือนอะไร ศึกษาเรื่องจิตตภาวนา ตลอดเวลา ได้ความรู้ความฉลาดรู้เห็นเป็นไปกลับมา อบรมสั่งสอนญาติโยมผู้มีบารมี นะ นี่ เนื่องด้วยกันอย่างนี้ เหมือนกับ ช้าง โครงสร้างของพระศาสนาเรานี่เหมือนช้าง พระสงฆ์องค์เจ้าเหมือนกับเท้าหน้า เราที่เป็นศรัทธาสาธุชน ก็เหมือนเท้าหลังเนี่ย เดินไป นะ ตามที่ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนพวกเราอย่างนี้เป็นต้นนี่ความสวยงาม ของพระพุทธศาสนาเป็นมาอย่างนี้โดยลำดับ ฉะนั้น ในโอกาสที่พวกเรานั้น ได้มีโอกาส มีบุญกรรมเกี่ยวเนื่องด้วยกันจึงได้มาประสบพบเห็นกัน อย่างที่อาจารย์พูดไว้การที่เห็นอาจารย์นั้นไม่ได้เป็นของง่ายนะ จึงใคร่ขอให้พวกเรานั้นทำความเข้าใจ จิตสงบร่มเย็นแม้นกระทั่ง ขณะนิดหนึ่งช้างพับหู งูแลบลิ้นนะ แป๊บแป๊บ หาคุณค่าประมาณไม่ได้ไม่มีการ ซื้อไม่มีการขาย ฉะนั้นเราอยากได้ต้องทำเอาเอง นี่ อย่างนี้เป็นต้น อย่าไปฝังใจอยู่กับกิเลสที่มันนำพาพวกเรานั้น หลอกแล้วหลอกเล่าหลอกแล้วหลอกเล่าอยู่นั่นแกงหม้อเก่าเอามากินกันอยู่ บูดเน่าแล้วก็ต้มใหม่ขึ้นมาเป็นแกงใหม่อีกเห็นไหม แกงหม้อเก่าคืออะไร คือความคิดที่มันเจ็บปวดรวดร้าวในอดีตนะ ก็มาคิดขึ้นมาใหม่นะคิดมากๆเข้าก็เป็นประสาท ถึงกับฆ่าตัวตายได้ก็เพราะเอาความคิดเก่าๆเดิมๆนั่นแหละมาคิดขึ้นใหม่ ฉะนั้นพุทธองค์จึงบอกพุทโธนี่จึงปักลงไปเป็นปัจจุบัน นะมันคิดได้แล้วก็พุทโธมาปักลงไป ให้เป็นปัจจุบัน ความสงบสันติสุข เพียงนิดๆหน่อยๆสำหรับพวกเราก็จะเกิดขึ้นมาได้ ดังนี้เป็นต้น อันนี้เป็น สิ่งที่อาจารย์พูดนี้ หลากหลายมากนะ ในการประพฤติปฏิบัตินั้น ซึ่ง พูดในวันนี้เพียงนิดเดียวเท่าปีกลิ้นเนี่ย นะ ให้พวกเราได้ยินได้ฟัง นะ แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นประโยชน์แก่พวกเราทั้งหลายทั้งปวง สิ่งหนึ่งประการใดที่ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นสมบัติทิพย์ของโยมเอง ดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นการพูดในวันนี้ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ละ